ก็เป็นความฝันของเด็กวัยรุ่นครับ VR นี่ ว่าจะยิงทราย เตรียมทั้งท่าจะยิงทรายหลายวันแล้วผมก็ไม่ได้ทำนี่ มาทำออฟฟิศ ก็เลย โคมก็ยังอยู่อย่างนี้แหละฮะ ก็มันเป็นความฝันวัยรุ่นนี่ไฮไลท์สำคัญเลย ผมนี่ถูกโฉลกกับเลข6จริงๆนะ366อันนี้รถมีเล่มป้ายทะเบียนแต่ขาดต่อ ก็สามารถต่อทะเบียนได้ก็รถเจ้าของ มีเอกสารการโอนอะไรนี่ตัวนี้บอกเลย ก็อายุประมาณ30 ปีได้นะ RGV อย่าเท้าความประวัติความเป็นมาของ RGV หน่อย RGV ในแบรนด์ Suzuki เนี่ย Suzuki Motor เนี่ย เป็นมอเตอร์ไซค์คันแรกของเมืองไทยที่ทำมา 150 cc เจ้าแรกของประเทศไทยเลย ก็ ทำมาค่าพวกอะไรอะ พวก RXZ RXZ มัน 135 ใช่ไหมแล้วก็มี Honda อะไรว่า 135มันไฟเตอร์มั้ง RGV ตัวนี้ทำมาเป็น 150 cc ก็ เป็นโฉมแรกเลยโฉมแรก โฉมแรก ตัวนี้ทำมาแดกทุกค่ายครับมันเกิดมาพร้อมกับที่ว่าตอนนั้น กำลังจะปล่อยจรวดแอตแลนติสมั้งที่อเมริกาเขาก็เลยตั้งชื่อฉายาว่าจรวดทางเรียบ จิกโกโลเดียวถ้าวิ่งเกินจากนั้นก็ลูกสูบติดเพราะว่าความร้อนเยอะระบายไม่ทันแต่ทีนี้ผมว่าช่างไทยแม่งเก่งสามารถที่จะทำให้ลูกสูบติดได้ ก็เห็นมีปาดิษมหาชัยนั่นแหละที่น่าจะทำได้อยู่แล้วโอเคตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดิมๆแห้งๆมีแต่ยุคนั้น30 ปีที่แล้วป๋าบอกว่าเขาฮิตใส่โคมไฟหน้ากลมๆงี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันสวยตรงไหนแต่สำหรับผมมองว่าไม่สวยผมชอบไฟเหลี่ยมมากกว่า ใน RGV ก็คือพูดง่ายๆแดกทุกค่ายในยุคนั้น ก็ยุคนั้นไม่มีแบรนด์อื่นก็ทำ150ก็มี RGV ทำขึ้นมา แต่คุณสมบัติพิเศษของเขาว่าของ Suzuki เนี่ย มันจะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากครับคือ เน้นบ้ากำลังเขาเรียกคนดีขี่ Honda คนบ้าขี่ Suzuki เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีอะไรเขาจะไม่ค่อยมีมากแต่ก็จะมีระบบIID ของเขาที่ว่าอะไรลงท้ายด้วย S S I อะไรของเขาเนี่ยก็ แต่ดูก็ออปชั่นไม่ได้มีอะไรก็ เหมือนขี้เหนียวออปชั่นอะ Suzuki จนถึงยุคปัจจุบันแบรนด์อื่นก็ทำแบบเทคโนโลยีไปไกล Suzuki ก็ยังทำแบบว่า ประหยัดออปชั่น อันนี้ล้อ DID แท้นะป๋าบอกล้อ DID แท้ก็ปีลึกเลยก็ไปทำอโนไดสีใหม่ได้อลูมิเนียมเนี่ยโอเคก็ได้มา ก็ในเมื่อจะเล่น150ก็ต้องมีทุกคลาสครับมีทุกคลาส ต่อเขาเรียกอะไรต้องมี4จตุรเทพ4จตุรเทพมีอะไรมีซูซูกิมียามาฮ่าฮอนด้าคาวาในคลาส150ผมก็มีประจำการครบหมดแล้ว4จตุรเทพนี่ครบหมดแล้วนี่ก็รอปั้น ถ้ามีเงินสัก200,000ก็คิดว่าน่าจะปั้นหมดอะแต่ต้องทำสีเองนะจะประหยัดเงินเยอะเลย พูดง่ายๆต้องซ่อมเองทำเองมันจะประหยัดเงินเยอะ แต่ถ้าจ้างเขาทำเนี่ย200,000ไม่พอแล้วครับผมบอกเลย อันนี้ถังก็ต้องปะผุเคาะใหม่ อันนี้ถังเดิมเลยส่วนตัวนี้ถังเขาก็ทำแบบโบราณโบราณโบราณเนี่ยคือเป็นทองเหลืองส่วนดูในคลาสที่ออกมาหลังซูกิใช่ไหมฝาถังเนี่ยทำแบบ ทรงแบบไฮเทคหน่อยทรงแบบล้ำสมัยหน่อยโอเคก็ไม่ว่ากัน ก็ซูซูกิเขาขี้เหนียวออปชั่นอยู่แล้ว เรื่องออปชั่นในตัวเครื่องหรืออะไรเขาขี้เหนียวมากๆเลย ผมบอกเลยขี้เหนียวโคตรๆโอเค